สวัสดีครับ พบกับเรา Ratchanon นะครับผม โซล่าเซลล์บ้านๆนะฮะวันนี้ อัปเดตระบบหน่อย ไม่ค่อยมีอะไรลงเลยช่วงนี้นะครับ เราเพิ่งไปได้แบตมานะครับ Sinopoly ครับหนึ่งร้อยแอมป์ยี่สิบสี่เอ้ยสิบสองโวลต์ขออภัยครับ แบตน้ำนะครับไอ อันนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟตเนาะ Sinopoly แล้วก็แบตน้ำของเรานะครับยังอยู่นะฮะ หนึ่งร้อยแอมป์เหมือนกันนะฮะแต่ไว้ข้างล่าง เมื่อวานก็ได้ รัด ทำไอโครงรัดแบตนะครับพอดีเป็นแบตมือสองเนาะตัวเนี้ยซื้อสั่งซื้อมา มันก็มีอาการบวมๆแต่ไม่บวมมากนะ ใช้งานได้ปกติก็เลยรัดตอนนี้ก็ แนบสนิทนะครับผม ก็สั่งจาก อันนี้ น่าจะ Shopee มั้ง สั่งจาก Shopee ฮะ อ่าระบบของเรานะครับวุ่นวายเหมือนเดิม ระบบวุ่นวายเหมือนเดิมนะจ๊ะ อันนี้แบตน้ำกับ แบตน้ำกับลิเธียมครับเราจับขนานกันผ่านไดโอดตัวนี้ฮะไดโอด bridge ห้าขาตัวนี้นะครับ แต่ตัวลิเธียมผม อันนี้ฮะอันนี้เป็นของลิเธียมนะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ มาที่ terminal นะครับจับ terminal ลบผ่านลบไปเลยนะครับ ผ่าน R shunt ตัวนี้ครับเพื่อที่จะวัดอาการกินกระแสฝั่งนี้นะครับ วัดแอมป์นะครับ แล้วก็แบต อันนี้เป็นแบต แบตลิเธียมผมจะผ่านตรงไปเลยนะครับไปเข้าไม่ต้องตกใจไปนะครับอันนี้คือสายสีดำเป็นสายขั้วบวกของอินเวอร์เตอร์นะฮะ พอดีเราไม่มีสายสีแดง แล้วแต่จังหวะนะฮะ อันนี้ก็คือผ่านไปเลยจะไม่ผ่านตรงนี้ครับ จะ ปกติเราจะต้องแบบตรงนี้เราจะต้องอาจจะต้องใช้ แบตลิเธียมหรือแบตน้ำตรงนี้นะฮะ แล้วตัวนี้ก็ผ่านไปใช้ครับเป็นขั้วบวก แต่ผมรู้สึกว่ามันร้อนนะครับผมก็เลยจับไปตรงเลยแล้วก็ จับแบตน้ำมาเข้าขั้วนี้นะฮะ คือแบตลิเธียมให้ดึงไปก่อนแล้วก็แบตน้ำคอย standby ทีหลังนะครับผม แล้วก็มีเพิ่มเติมมาตัวนี้นะครับ เป็นตัวเก่า ผมเอามาไว้ชาร์จแบตน้ำนะครับ สลับการชาร์จนะครับ การชาร์จก็คือ เอ็ม พี พี ที ตัวเดียวนะครับ แต่ผมจะสลับการชาร์จ ตอนนี้แบต สิบสามจุดเจ็ด ก็แบต อันนี้เวลา อันนี้เวลา เอ่อ น่าจะแปดโมงครึ่งหรือเก้าโมง ประมาณบ่ายโมงแบตลิเธียมก็จะเต็มครับ ผมก็จะสลับมาชาร์จ แบตน้ำที่อยู่ข้างล่างนี่นะฮะ น้ำหนึ่งร้อยแอมป์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้แบตน้ำอยู่ที่ สิบสองจุดสาม โวลต์นะครับ เป็นตัวนี้เป็น charger พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เอาไว้สลับ ตัวนี้มาชาร์จลงตัวนี้นะฮะ ให้มัน boost กระแสเข้า พี ดับเบิลยู เอ็ม ให้ เอ็ม พี ที เอ็ม พี พี ที boost กระแสเข้า พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะชาร์จแบตน้ำ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมครับ ใช้งานยันเช้านะครับ พัดลมสองตัว ตู้เย็น ในตู้เย็นนะครับ เครื่องซักผ้า แบ่งแบ่งเวลาการใช้ครับ จะไม่ได้ใช้พร้อมกัน แต่ตู้เย็นกับพัดลมนี้พร้อมกันนะครับผม ตู้เย็นก็เปิดประมาณเกือบทั้งวันอ่ะ อันนี้ก็เวลาเก้าโมงครับ แดดเพิ่งจะออก ก็ได้ ก็พอได้ไฟอยู่ประมาณนี้นะครับ เรามาดู วัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จขึ้นลงนะครับ แดดมันไม่คงที่เนาะ แผง amorphous หนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์สามแผงนะครับ พอดีเพิ่มเพิ่มแผงมาอีกหนึ่งแผงเป็นสาม แล้วก็แปดสิบห้าวัตต์หนึ่งแผงโพลี ห้าสิบวัตต์สองแผง โพลีจะเราจะ boost ผ่านตัวนี้นะครับ สังเกตว่ามีไดโอดสองชุดเนาะ ไอตัวนี้ตัวนี้จะเป็นของ amorphous แปดสิบห้าวัตต์หนึ่งแผงนะครับ กันย้อนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโพลีห้าสิบวัตต์ สองแผงขนานลงมาผ่านไดโอดตัวนี้แล้วก็มาเข้า boost ตัวนี้นะครับ boost กระแส boost กระแส boost boost แรงดันได้อยู่ที่ หกสิบ หกสิบโวลต์นะครับ ตอนนี้ สีเขียวนะครับ สังเกตสีเขียวเนาะ ฝั่งสีเขียวนะครับ จะเป็นฝั่งของตัว boost ตัวนี้นะฮะ วัตโวลต์ตัวนี้ก็เป็นของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้แดดตกก็ตกอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ ครับ เมื่อกี้ สิบสามจุดเจ็ด เนาะ เราจะพาไปชมแผงก็มันอยู่บนหลังคาครับ มันไม่มีอะไรปีนะฮะ ไว้โอกาสหน้านะ ไว้คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่า พัดลมทำงานพอดี ฝากกดติดตามกด กด Subscribe ด้วยนะครับ Ratchanon_Solar ยี่สิบสี่ แบบบ้านๆ สวัสดีครับ